หมดกัดตา โอ้ สวัสดีครับผม มากินข้าวเที่ยงนำกันครับ มื้อนี้ก็สิก้อยไข่มดแดงครับผม ไข่ฝา ไข่มันค่อนอันนั้น
อยู่ฐาน
เบิ่งครับ เห็นบ่นี่ไข่ฝามันบ่
อยู่ฐาน เทิงผู้เทิงหยังแม่นเบิดเลย อยู่หั้นเฮ็ดหยัง สิเอามาให้ตัว
เห็นบ่นี่
ย้านคนที่ลักไป เอาซาเล้งไปใส่เอาเด้อ
เดี๋ยวสิซอยหอมใส่ก่อนนะครับ แหย่มาสดๆ เลยครับนี่ครับ กินข้าวเที่ยงนำกันนะครับ เที่ยงก็สิบ่ว่าเที่ยงหรอก มันบ่าย 2 แล้ว แฮงปิ้งปลา ผู้ใดปิ้งมา โอ้ สิได้ปลา นี่ละ การที่ถืกทอดทิ้งมันเป็นแนวนี้ล่ะ ดำปื้อๆ มา เดี๋ยวสิก้อยไข่มดแดงสู่กินครับ ไข่ฝา อาจสิบ่อันนั้นปานใด บ่ไข่ตรงปานใด มา กินข้าวบ่ายๆ นำกันครับ เดี๋ยวใส่ผักหอมก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ มานี่ อันดับแรก พริก เห็นบ่ พริกนะครับ ปึ๊บ เผ็ดไปเลย นี่ ปรุงด้วยนะครับ นี่ เผ็ดๆ เลยครับ ผักเขาก็มาให้แล้ว ป๊าด พุ่นนะ ปึ๊บ ข้าวคั่วนะครับ หมดเลยนะ นี่ไม่ต้องก้อยยากพี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว บักพริก มีมดแดงหลายพร้อม เพราะว่ามันเอาออกบ่ได้ นี่ใส่ชูรสก่อน ชูรสนี่ขาดบ่ได้นะนี่ ผู้ใดเคยกินเนี่ยกระโดนน้ำนี่ เห็นบ่นี่ กระโดนกินกับก้อยกับลาบนะครับผม กระโดนน้ำนะครับ ปรุงเลยเฮา น้ำปลา ปลาแดกมีบ่ ปลาแดกบ่มีเนาะ พุ่นนะ นี่แหละครับ ก้อยไข่มดแดง นี่ ปลาแดกใส่พร้อม เพราะว่าใส่มันมีรสชาติหน่อยหนึ่ง โอ้ หลายเนี่ยอยู่เลยนะ ปึ๊บ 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 หอม เอานี่นะ เอากินแบบธรรมชาติ แบบหอมก็บ่ค่อยหลายปานใดดอก ก็เอาตามมีตามเกิด ยัง เครื่องมือแหย่บ่ เดี๋ยวนะ น้ำ <laughs> มดแดงกับพ่อมดแดงว่ะนี่ อ่ะ ชิมมันก่อน นี่ ในการเนี่ย นัวแล้ว นัวแล้วนัวแล้ว โอ้มีลูกโดดพร้อม มาบัดนี้มา ปิ้งปลาเบิ่งพุ่นน่ะ เห็นบ่ปิ้งปลา ไผปิ้งคือใหม่ครับเนี่ย ปิ้งปลาก็เพราะปิ้งปลาพุ่นน่ะเปิด เบิ่ง อยู่ไร่อยู่นากินจังซี่แหละครับ ก้อยไข่มดแดง มีแต่ไข่ฝามันแต่ว่าก็แซ่บคือเก่านะครับ มัก กระโดดน้ำ ถ้ามันแก่เขาก็ บ่ค่อยอันนั้นตัวอ่อนนั่นแหละ อ่อนนี่สิแซ่บนะครับ หมูแดง มา อีกคำ นี่เขาเลยมาก้อยสดครับ ลูกโดด จำเลย ก้อยสด มันคือปลา ปลาขาวครับ ถึงได้อยู่ตา มือกล้องก็หิวหรอบ่
หิวเลย
มือกล้องก็หิวแล้ว นี่นะครับบรรยากาศยังไงอยู่นะ กินหยังแหละก็เดี๋ยวบ่ต้องไป หาซื้อยาก อยู่ที่ทำกัน เบิ่ง ไข่ฝามันสิ มีมดแดงแหน่หน่อยหนึ่งเพราะว่าเลือกออกบ่ได้ กระโดน กระโดนน้ำ ปาด อ่ะ ขออีกคำสุดท้าย จะได้ปิดคลิปแล้วครับ เพราะว่าเขาถ่ากินแล้ว ผู้ไปหาเขาก็ถ่ากินแล้วเนาะ ปลาครับ โคตรหวานเลย อีกคำหนึ่งเนาะ อ่ะ ไปครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม เนี่ย เขาบาย นี่ครับ